อย่า อย่าไปบูบี้เขา อย่าไปบูบี้เขา อย่าไปบูบี้เขาดิ จริง
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
ระวังนะ กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งวัน
First blood! An ally has been defeated.
Nice assist.
An enemy has been defeated.
Nice.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Excellent.
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็
Our middle lane tower is under attack.
ดี
ใช่ป่ะบูยังอยู่ บูยังอยู่ บูยังอยู่
An ally has been defeated.
อื้อหือ
Bye bye.
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
เออเอาเอาสุดเลยสุดเลย
Our Slayer Lane tower is under attack.
สุดเลยสุดเลย สุด เลย
You have defeated an enemy.
สุดเลยสุดเลย
An ally has been defeated.
สุด เลย สุดเลย
An enemy has been defeated.
เอ อ
Amazing!
Double kill.
Dragon and Slayer have appeared.
โอ้ย
จงภูมิใจในตัวเรา
โอ้ย
เหล่านัก ล่าแห่ง
Dragon has our Slayer Lane tower is under attack.
จูดครับจูด
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
เฮ้ย คิวเลนมันอยู่ในพุ่มคิวเลนอยู่ในพุ่ม
An ally has been defeated.
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
Ultimate!
เฮ้ย เฮ้ย
Our middle lane tower is under attack.
มันก็เกินไปนะบาง มันก็เกินไปบางที
น่า เบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
Slayer has been defeated.
Onslaught!
ระวังโดนตุ๋ยตูดนะ
Double kill!
<laughs> ตูดแข็งแรง
Incredible!
เออตูดแน่น
Triple kill!
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
Bravo! Nice assisting.
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
โดนใครไหมนะ
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เทพจริงๆเลย
An ally has been defeated.
จริงฮาชิไม่แข็งแรงเลย
ระวังนะ
Our middle lane tower is under attack.
รู้สึก ดีใช่ไหมล่ะ กลับไปหาพระเจ้าของแก
Our Slayer lane tower is under attack.
An enemy has been defeated.
จูด จูดหอมหอม
ระวังนะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณป๊อกกี้ตายได้ไง เอา ฮาชิ
เทพจริงๆเลยเรา
ไม่ใช่ฮาชิแล้วฉันนี่แหละ
ข้าสมัครใจมาทนเพื่อสิ่งนี้
เอามัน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 
Tower has been destroyed.
ฟังด้วยก็ดี เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
An ally has been defeated.
โอ้ จุเอือ
Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
จูด จูดหอมหอม จูดหอมหอมว่าจูดหอมหอม พอดีติดมาจากช่องจางนี้
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
อยู่ดีเด็ดแดง เขายากเขายากมากเพลง เออ อ่ะ อะกิน อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย อืมอย่างชอบเลย ตายสาม อ่า ใครเห็นก็ว่าตาย อืมเขาโนเนียอะไร กันนะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
โนเนียอะไรกัน
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
โนเนียอะไรกันตอนที่ฉันไม่อยู่ ฮะ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยรู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
มันไปในพุ่มแล้ว
Nice assist!
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
Hey! You have defeated an enemy.
อืมสไลด์ติดคือ
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
เออโดนหัวใครวะ ไว้
You have been defeated.
กด skill สองไม่ทัน ไม่นะ
ด้วย
เห็นเงียบๆนะว่าจะไปอีกรอบนึงแล้ว
Our Slayer Lane tower is under attack.
Ultimate.
เออ
Your tower has been destroyed.
เออ
An enemy has been defeated. Double kill.
Incredible!
Shut down.
ขอไวๆนะจะรีบกลับ
Enemy double kill.
หยุดวิ่งหนีสักที
อีเวนเอ้ยโดนแก๊กว่ะ
Enemy triple kill.
ระวังนะ
An enemy has been defeated.
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Enemy Dragon has been defeated.
Enemy onslaught.
Dark Slayer has been defeated.
ตึ้ง
The enemy Dark Slayer has been summoned.
โดนใครไม่รู้ อ่า
You have been defeated. Enemy bloodbath. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Aced. Enemy double kill.
ไม่นะ
Your tower has been destroyed.
Our base tower is under attack.
คอมโบมรณะ
Ace!
Our base tower is under attack.
Enemy dominated. Shut down!
ขอไวๆนะจะรีบกลับ ไปกินข้าว
Your tower has been destroyed.
Our base tower is under attack.
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate! An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไร
Nice
ในตัวเรา
ทำไมไม่ตาย
assisting.
เหล่านักล่า
Nice assist.
You have defeated an enemy.
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
Shut down.
แก๊กยังไม่เกิดแก๊กยังไม่เกิด
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
Our base is under attack.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Double kill.
Fabulous.
Triple kill.
ไว้ ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่
ฉันจะไปเลนกลาง
An ally has been defeated. Bloodbath.
อยู่ห่างๆไว้
Ace.
ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่
Nice assisting.
เอาให้นัก
Your team has destroyed a tower.
Incredible.
จริง
Victory!